สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channel นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญเหมือนเช่นเคยนะครับ ก็วันนี้มีพัสดุเข้ามานะครับเข้ามาอีกแล้วนะครับ <laughs> หลายๆท่านก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับมีเข้ามาทุกวันนะครับก็คือผมซื้อเข้าทุกวันนะครับผมเป็นช่องสไตล์พ่อค้านะครับก็คือซื้อมาขายไปซื้อมาขายไป ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีเหรียญตามรายการที่ผมรับซื้อ ผมยินดีรับซื้อแน่นอนนะครับราคาก็คืออีกเรื่องหนึ่งนะครับมาคุยกันนะครับว่าเหรียญที่รับซื้อช่วงนี้ณเวลานี้ซื้อได้เท่าไหร่ราคาขึ้นอยู่กับสภาพเหรียญขึ้นอยู่กับ ราคาในกลุ่มซื้อขายณช่วงเวลานั้นๆนะครับก็เหมือนกับว่าประเมินราคาเมื่อประเมินราคาเดือนนี้เอาง่ายๆประเมินราคาเหรียญกันวันนี้นะครับประเมินราคาที่ สมมุติว่า 1,500 บาทนะครับแล้วก็ ตกลงซื้อขายกันวันนี้นะครับถ้าส่งมาวันนี้ผมจะซื้อเหรียญละ 1,500 แต่ว่าผ่านไปอีกเดือน2เดือนเพิ่งส่งมาขายนะครับอันนั้นก็คือ ก็ต้องเช็คราคาอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คืออยากให้อัปเดตไม่เกิน1อาทิตย์ดีกว่านะครับที่จะส่งมาขายก็ทักทายกันมาสอบถามกันมาได้นะครับช่องทางการติดต่อก็ LINE ID สลาไม่ใช่ขออภัยนะครับพอดีผมเปิดหลาย ID นะครับ LINE ID 0954124443 นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่ง LINE ID นะครับเป็น LINE แอดเดี๋ยวถ้าผมไม่ลืมผมจะขึ้น QR code ไว้ให้นะครับแต่ว่าถ้าเกิดลืมก็ไม่เป็นไรก็ตามรายละเอียดที่ผมขึ้นไว้ให้เลยนะครับช่องทางการติดต่อแอดไลน์มาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นเหรียญที่มาแกะกล่องกันนะครับเหรียญที่ส่งมาขายนะครับ story ของกล่องนี้ก็คือสมาชิกท่านนี้เป็นลูกค้าของผมด้วยนะครับเดี๋ยวแกะไปเลยนะครับอันนี้ไม่แน่ใจว่า น่าจะจากกรุงเทพนะครับกรุงเทพมหานครนะครับส่งมาขายนะครับก็ ประมาณว่าไม่ใช่คนอื่นคนไกลนะครับก็คือเหรียญในกล่องนี้ก็คือเหรียญที่เคยซื้อไปจากผมนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าซื้ออะไรจากผมไปแล้วก็ส่งอะไรกลับมาขายนะครับก็ผมจะเน้นรับซื้อเหรียญที่ยังไง ซื้อขายได้จริงซื้อขายได้เลยวันนี้นะครับก็คือเป็นเหรียญในกลุ่มแบบ เหรียญยอดนิยมอาจจะไม่ได้ยอดนิยมสูงสุดราคาสูงหลักหมื่นหลักแสนแต่ก็คือเป็นเหรียญหลักร้อยหลักพันหลักสิบนะครับหลักสิบหลักร้อยหลักพันแต่ก็คือขายได้แน่นอนนะครับผมจะเน้นรับซื้อประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับก็ ขอเรียกว่าคุณพี่แล้วกันนะครับคุณพี่ท่านนี้ก็เคย เป็น FC นักสะสมนะครับเคยซื้อเหรียญของผมไปนะครับก็น่าจะชุดนี้แหละนะครับแล้วก็ส่งกลับมาขายนะครับก็โอเคนะครับราคารับซื้อก็ตามราคาที่ประกาศรับซื้อนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เหตุผลที่ขายก็คือ ส่วนตัวนะครับผมอาจจะคิดว่าอาจจะมีเหรียญชุดใหม่ที่สวยกว่าชุดนี้ก็เลยขายออกมาก็ได้นะครับก็คือนักสะสมก็คือ เหมือนกับพอได้เหรียญสวยนะครับเก็บเหรียญสวยดีกว่านะครับการสะสมการเก็บมันจะมีหลากหลายรูปแบบนะครับเหมือนผมเริ่มใหม่ๆอ่ะ ผมจะเก็บหมดนะครับเหรียญอะไรแปลกๆผมเก็บหมดนะครับแต่พอ up level ไปนะครับพอเราเริ่มเก็บซ้ำๆอ๋อเก็บเหรียญสวยดีกว่าพอเก็บเหรียญสวยเสร็จเราก็ up เป็นเก็บเหรียญหายากเก็บเหรียญที่มีราคาแพงนะครับเลเวลของนักสะสมจะเป็นอย่างนี้นะครับเดี๋ยวมาลองมาดูกันนะครับว่าได้เหรียญอะไรมาบ้างนะครับ เหรียญ1บาท1 บาทปี29นะครับ อันนี้ช่อฟ้าสั้นนะครับ2เหรียญช่อฟ้าสั้นทั้ง2เหรียญนะครับเดี๋ยวแกะเลยดีกว่านะครับเพราะว่า จะได้ดูชัดๆนะครับ1บาทปี29ช่อฟ้าสั้นนะครับ2เหรียญ เหรียญ10บาทนะครับ นี่นะครับก็ เป็นรายการที่ผมรับซื้อทั้งนั้นนะครับถ้าเกิดว่ามีรายการมีเหรียญตามที่รับซื้อก็คือผมซื้อแน่นอนนะครับอันนี้ก็คือผมก็ทำคลิปบ่อยๆนะครับเหรียญ1บาท ที่ซื้อและขายได้จริงขายได้เลยวันนี้นะครับ ถ้าดูที่ปีพ.ศ.ก็คือปี29นะครับ1บาทตอนเนี้ย ถ้าดูปีพ.ศ.ไม่นับเหรียญ Error Coin เหรียญแปลกนะครับปี29เท่านั้นที่ขายได้ยกเว้นปีอื่นๆจะต้องเป็นเหรียญ UNC สภาพไม่ผ่านการใช้งาน นะครับเป็นถุงหรือเป็นหลอดแบบนั้นอ่ะก็จะมีราคาเพิ่มขึ้นนะครับแล้วแต่จำนวนการผลิตปีไหนที่น้อยเหรียญ UNC ปีนั้นก็จะมีราคาที่แบบเกินหน้าเหรียญนะครับอันนี้แต่ว่าถ้าเป็นเหรียญสภาพผ่านการใช้งานอ่ะ ไม่ว่าช่องไหนหรือว่าในกลุ่มซื้อขายนะครับก็จะนิยมเหรียญ1บาทปี29นะครับอันนี้จำนวนการผลิต4ล้านกว่าเหรียญนะครับประมาณ4ล้านกว่าเหรียญ4ล้าน2แสนเหรียญแต่ก็คือจำนวนการผลิตก็ยังเยอะอยู่ยังมีโอกาสพบเจออยู่แล้วก็ยังขายได้จริงนะครับเป็นเหรียญ1บาทรุ่นเนี้ยนะครับเป็นรุ่นแรกเลยนะครับปี29นะครับ นี่นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญหมุนเวียนยุคแรกๆนะครับ1บาทปี29นะครับก็2เหรียญนะครับส่งมา2บาทนะครับอ๋อราคารับซื้อนะครับเริ่มต้นที่200บาทนะครับ ถ้าเป็นช่อฟ้าสั้นแบบนี้ซื้อเริ่มต้นที่200บาทนะครับช่อฟ้ายาวเดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู นี่ช่อฟ้ายาวของผมนะครับช่อฟ้ายาวผมซื้อเริ่มต้นที่500บาทนะครับแต่ว่าช่วงเนี้ยก็น่าจะซื้ออยู่ได้500นิดๆนะครับเพราะว่าราคาในกลุ่มซื้อขายพ่อค้าแข่งกันขายเหลือเกินนะครับในกลุ่มซื้อขายก็ซื้อแพงก็คือยังขายออกไม่ได้ถ้าใครคิดว่า ยังมีกำลังยังแบกไหวยังเก็บไว้ได้อยู่นะครับแนะนำให้เก็บไว้ก่อนอย่าเพิ่งขาย นะครับแต่ถ้าใครมีความจำเป็นต้องการขายก็ ขายได้เลยนะครับก็อยู่ที่ประมาณ500บวกนิดๆนะครับสำหรับ1บาทปี29แบบนี้นะครับช่อยาวนะครับอันนี้ช่อยาวนะครับ เหรียญต่อไปนะครับเหรียญ10บาท นี่ปี41นะครับก็รับซื้ออยู่นะครับเหรียญนี้คุยกันเหรียญละ90บาทนะครับ นี่นะครับก็ซื้ออยู่80 90บาทนะครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับผมก็ไม่อยากจะอธิบายทุกคลิปเพราะว่ากลัวว่าคนที่รู้แล้วจะเบื่อนะครับแต่ว่าไม่อธิบายก็ไม่ได้เพราะว่า มีสมาชิกใหม่ๆเข้ามารับชมเรื่อยๆนะครับก็ต้องขออนุญาตสมาชิกเก่าด้วยนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับผมต้องให้ความเข้าใจแล้วก็อธิบายกับสมาชิกใหม่ด้วยนะครับเหรียญ1บาทเหรียญ10บาทปี41นะครับจำนวนการผลิตไม่ถึง1ล้านเหรียญนะครับ ราคารับซื้อช่องผมอยู่ที่ 80-90 บาทนะครับแต่ว่ามีช่องหลายๆช่องที่รับซื้อ แพงกว่านี้นะครับสามารถ เช็คแล้วก็ส่งไปขายช่องเหล่านั้นได้นะครับอันนี้คือผมแนะนำนะครับว่าผมซื้อได้แค่ไม่เกิน90บาทเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าเคยมีส่งให้ดูนะครับเป็นเหรียญที่แบบชำรุดแล้วก็แบบเนื้อพรุนอ่ะอันนั้นคือผมซื้อได้แค่50ถึง60บาทนะครับเพราะว่า ถ้าเป็นสภาพเหมือนสภาพแบบเนี้ยนะครับก็คือมันก็พิจารณาตามสภาพนะครับอันนี้ก็คือขอแจ้งไว้ก่อนนะครับก็แต่ว่า ส่งรูปมาคุยราคากันก่อนได้นะครับไม่ซื้อไม่ขายก็ไม่เป็นไรอย่างน้อยคือเราได้เชื่อมต่อได้แบบพบเจอกันแล้วทางไลน์นะครับก็ลองทักทายกันมาดูนะครับเผื่อวันหน้ามีเหรียญ ที่ผมรับซื้อแล้วก็ช่องผมรับซื้อแพงกว่าช่องอื่นนะครับก็สามารถส่งมาขายได้มันไม่เสมอไปนะครับบางเหรียญผมซื้อถูกแต่บางเหรียญผมรับซื้อช่องอื่นไม่ซื้อก็ได้นะครับเช่นเหรียญกลุ่ม Error Coin ที่มันมีราคานะครับเพราะว่าถ้าเป็น Error Coin แท้ๆผมสู้ราคานะครับหลายช่องอาจจะไม่ซื้อ แต่ผมซื้อนะครับก็คือมันไม่แน่นอนนะครับ เหรียญหมุนเวียนอาจจะซื้อถูก บางเหรียญแต่ว่าเหรียญ Error Coin ผมซื้อแพงนะครับก็คือมันไม่แน่นอนนะครับก็คือลองส่งมาดูแล้วกันนะครับ ก็ได้มาอีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญ10ปี41อันนี้เหรียญ5บาทนะครับ นี่นะครับ ปี46เห็นไหมครับอันนี้ชัดเจนนะครับมีเส้นกระเบื้องหน้าบอใบไม้นะครับอันนี้เป็นบล็อกหาง่ายนะครับ นี่นะครับปี46แล้วก็อีกหนึ่งเหรียญนะครับเหรียญนี้ในตลับเห็นแล้วไหมครับปี31นะครับเหรียญ10บาทปี31จำนวนการผลิต 60,200 เหรียญนะครับเป็นเหรียญที่ผม ประกาศรับซื้อ ค่อนข้างจะบ่อยนะครับแล้วก็ตามหาเรื่อยๆนะครับมีนักสะสม FC นักสะสมให้ผมหาให้อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็ผมมีเป้าที่จะเก็บ ให้ได้จำนวน ไม่เยอะมากก็คือมีเป้าในการเก็บอยู่นะครับก็อาจจะได้เห็นผมทำคลิปบ่อยๆก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ <laughs> ก็จะได้ส่งมาขายแบบนี้แหละครับที่ทำคลิปบ่อยๆเพราะว่าอยากซื้อเยอะๆนะครับอย่าเพิ่งเบื่อนะครับเหรียญ10 บาทนะครับจำนวนการผลิต 60,200 เหรียญนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญ10 บาทที่ผลิตน้อยเป็นอันดับที่2รองจาก10 บาทปี 33นะครับ10 บาทปี 33จำนวนการผลิตแค่100 เหรียญนะครับหายากมาก แทบจะหาไม่ได้เลยก็ว่าได้นะครับแต่ว่าเราขยับมานะครับตัวหายากที่รองลงมาก็คือปี 31 เป็นเหรียญที่เราสามารถครอบครองได้ จริงๆนะครับถึงแม้ว่า จะผลิต 60,000 กว่าเหรียญก็คือมันเป็นอันดับ2อะนะครับแล้วก็ได้รับความนิยม เหรียญปี 31 ก็คือผมก็แนะนำให้เก็บแล้วก็ตั้งใจจะรับซื้อด้วยนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสภาพเนี้ยนะครับ ซื้อสูงสุด 1,000 บาทนะครับ เหรียญ10 บาทปี 31นะครับเหมือนเหรียญเนี้ยเหรียญนี้ผมประเมินราคาให้พี่เขา 1,000 บาทนะครับ เนี่ย ผมซื้อได้เต็มที่แค่ 1,000 บาทนะครับเหรียญนี้นะครับก็คือก็บอกตรงๆนะครับใครรับราคาได้ก็ขายนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าราคาสูงเกินไปนะครับก็คือก็ยังซื้อไม่ได้นะครับก็คือแนะนำให้เก็บแล้วก็ขายแล้วก็รับซื้อด้วยแต่ว่าขายช่วงนี้ผมอาจจะยังไม่ได้ขายผมตั้งใจจะแบ่งปันขายในปีหน้านะครับสำหรับ10 บาทปี 31 ตอนนี้ก็เก็บได้มาบ้างบางส่วนนะครับอันนี้คือเหรียญที่พี่เขาส่งมานะครับ1เหรียญนะครับอันนี้ก็คือเหรียญที่ผมซื้อมาจากกลุ่มซื้อขายอีก1เหรียญนะครับ นี่นะครับก็อันนี้ได้มานานแล้วนะครับอีก1เหรียญแล้วก็อันนี้ได้มาล่าสุดนะครับอีก1เหรียญเหรียญ10 บาทปี 31นะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่ หายาก เป็นเหรียญที่หายากแต่ก็มีโอกาสหาได้นะครับเหมือนเหรียญเนี่ย เหรียญนี้สภาพนี้เจอในระบบหมุนเวียน 100% นะครับเนี่ยแบบเนี้ย เจอในระบบหมุนเวียน 100% ก็คือเจอตามแบบเงินทอน ในท้องตลาดอะไรแบบเนี้ยก็คือสภาพนี้จะเจอนะครับแต่ว่าถ้าเป็นสภาพนี้อาจจะเจอแถว ยังไงในตลาดซื้อขายเหรียญอะไรพวกนี้นะครับถ้าสภาพนี้นะครับก็จะอยู่ในประมาณนั้นนะครับ นี่นะครับก็ พอเข้าใจนะครับอันนี้ก็คือกองเนี่ยที่พี่เขาส่งมาขายนะครับส่งมา5เหรียญนะครับ นี่นะครับ5เหรียญ นี่นะครับก็ น่าจะประมาณเกือบ 2,000 บาทนะครับ นี่ครับ 1,090 400 400นะครับก็ <coughs> ประมาณ 1,800 1,900 นะครับนี่นะครับก็ลองดูนะครับ เลือกเหรียญก็ได้นะครับเหรียญตัวไหนที่คิดว่าขายได้ก็ขายเหรียญตัวไหนที่ขายไม่ได้ซื้อถูกจังเลยสลาลม ซื้อถูกแบบนี้ก็ เก็บไว้ดีกว่าแบบนั้นก็ได้นะครับ <laughs> ซื้อถูกก็เก็บนะครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าคิดว่าซื้อถูกผมก็คิดว่าผมมาแนะนำให้เก็บก็แล้วกันนะครับเราพยายามแบบ คิดบวกอะมองโลกในแง่ดีอย่าคิดลบนะครับเหมือนกับถ้าท่านเริ่มตั้งแง่กับช่องผมโอ้ย มันซื้อถูกแล้วไปขายแพง เป็นอคติแล้วนะครับไม่เปิดใจรับช่องผมแล้วแต่ว่าถ้าวันหนึ่งวันใดที่ต้องการขายนะครับท่านจะเกิดความรู้สึกแบบ เราไม่น่าคิดแบบนั้นเลยนะครับก็คือพยายามอย่าคิดลบนะครับคิดบวกไว้นะครับช่องผมไม่ได้มาหลอกให้ดูเพื่อเอายอดวิว YouTube นะครับยอดวิว YouTube เป็นผลพลอยได้จากการทำคลิปของผมนะครับผมมาตั้งใจทำคลิป อันดับแรกเลยก็คือรับซื้อเหรียญรับซื้อไปไหนผมซื้อไปขายนะครับอันดับที่2ก็คือนอกจากรับซื้อเหรียญแล้วผมก็นำข่าวนำข้อมูลในกลุ่มซื้อขายกระแสต่างๆซึ่ง ผมรู้ผมก็อยากให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยเพื่อเป็นข้อมูลที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าโซเชียลสมัยนี้ YouTube บางช่องนะครับก็ให้ข้อมูลที่ผิดพลาดนะครับเข้าข่ายหลอกลวงกันเยอะ นะครับแล้วก็มีคนเชื่อกันแบบไม่น้อยนะครับจุดนั้นแหละครับ เข้าไปติดตรงนั้นนะมันจะเสียเวลานะครับเสียเวลาแล้วแบบ ผมขอใช้คำพูดว่าบางทีผมก็สงสารนะครับที่แบบ เหมือนกับให้ความหวังนะครับบางคนหวังบางคนตั้งตารอ กับการซื้อเหรียญของช่องต่างๆแต่พอมีเหรียญ ที่เขามโนขึ้นมาแล้วเขาไม่ซื้อติดต่อไม่ได้นะครับอันนั้นก็คือแบบ ผมรู้นะครับว่าผิดหวังมันเป็นยังไงผมเคยผิดหวังนะครับผมก็เลยไม่อยากทำช่อง ให้ใครๆผิดหวังนะครับผมก็มาทำช่องแบบรับซื้อแบบเหรียญที่แบบทุกคนมีโอกาสสมหวังได้นะครับเหรียญหาง่ายผมก็รับซื้อ นะครับแต่เหรียญหายากผมก็รับซื้อนะครับแต่ว่าเหรียญหายากของช่องผม มันเป็นความหวังที่มันทำได้จริงถ้าเจอจริงผมก็ซื้อจริงนะครับผมไม่ได้มาหลอกลวงอันนี้ก็คืออยากให้เข้าใจประเด็นคือผมไม่อยากให้เสียเวลาอยากให้ มีความรู้กันจริงๆนะครับซึ่งถ้าผมช่วยให้คนเหล่านั้นมีความรู้เหมือนกับผมก็ได้ทำประโยชน์ได้ให้ข้อมูลที่ถูกต้องนะครับผมก็ได้แบบ ผลดีไปด้วยนะครับอาจจะเป็นแบบ กรรมดีก็ได้ที่ช่วยให้คนแบบได้รู้จริงนะครับก็คือได้หลุดออกมาจากสิ่งที่มันแบบไม่เป็นจริงอะไรแบบนี้มันก็เป็นผลบุญของผมผมคิดแบบนี้นะครับก็พยายามทำช่องที่มันชัดเจนแล้วก็ให้มันเป็นแบบ ข้อมูลที่เป็นจริงอะนะครับ <laughs> ก็หวังว่าคงจะเข้าใจนะครับอันนี้ก็คือเดี๋ยวผมโอนเงินให้กับคุณพี่ท่านนี้นะครับก็เดี๋ยวโอนเงินให้เลยนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับเจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ